สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่มีแขกรับเชิญอีกหนึ่ง อี พี แล้วกัน ก็คุณมิวธัญญาอยู่กับเรา
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้มันเป็น topic ที่เราขุดมันมาจากการที่แบบช่วงนี้เราบ่น กับมิวเยอะมากเลย เรื่องที่จอดรถคอนโด
อืม
เออ พอดีว่าคอนโดที่เราอยู่มันมี ปัญหาเรื่องที่จอดรถ
อืม ด้วยความที่ว่าคนมันอยู่เยอะ
ใช่ใช่
รถมันก็จะเยอะ
ใช่ เราก็เลยจะมาคุยกันก่อนว่า
อืม
เฮ้ยทำไมแบบคอนโดเขาถึงสร้างที่จอดรถแบบให้มันไม่พอดีกับ ปริมาณห้อง
อืมอืม
เออเออเพราะทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ย เออ เราจะเริ่มจากข้อกฎหมายก่อนแล้วกันเนาะ เราคิดว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วกฎหมายเขากำหนด อัตราที่จอดไว้ เออ ว่าต้องเป็นแบบไหนยังไงอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แบบว่าจะมาเอะอะจะสร้างคอนโดแล้วแบบจะสร้างที่จอดรถเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ได้นะ
อืมอืม
มันมีเหมือนกับว่ามินิมัมไว้อะขั้นต่ำ เออ
อืมอย่างมันจะแยกใช่ไหมระหว่างกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
ใช่ มันจะแยก
อ่าอย่างเช่นกรุงเทพจะเป็นยังไง
กรุงเทพจะเป็นแบบ อ่าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบตารางเมตร
อ่า
กับหนึ่งช่องจอด
อ่าฮะ
หรืออ่าเอาง่ายๆก็คือ ถ้าคอนโดของ ของเราอย่างเงี้ย สมมติว่ามีห้องสามสิบตารางเมตรอย่างเงี้ยสี่ห้อง ไอ้สี่ห้องเนี้ยก็จะได้เท่ากับหนึ่งช่องจอด
อ
ก็เอาง่ายืคือขั้นต่ำคือประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละกัน
ม อืมอืมอืมก็คือเหมือนแบบต้องมาแย่งกันเอง
ใช่ต้องแย่งกันเอง
อ่าฮะ
เออ
เออแล้วถ้าต่างจังหวัด
เออสองร้อยสี่สิบตารางเมตรต่อหนึ่งช่องจอด
อืม
หมายความว่าแปดห้อง ถ้าห้องละสามสิบตารางเมตรอะนะ เพราะแปดสามมันยี่สิบสี่ใช่
อืมอืมอืม
สองร้อยสี่สิบตารางเมตรต่อหนึ่งช่องจอด
อื
เออ
ม
เออ จริงๆแล้วเนี่ย เราอะสังเกตอย่างหนึ่งว่าที่จอดรถคอนโดเวลามันจะมากหรือมันจะน้อยเนี่ย มันอยู่ที่คลาสของคอนโด
อืม
เออ ถูกปะถ้าคอนโดที่ราคามันไม่แพงอะ นึกภาพออกปะที่มันจะมีหลายๆตึกหรือแบบตึกมันจะมีปริมาณยูนิตเยอะๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็จะที่จอดรถมันก็ยังไงก็ไม่พออยู่แล้วอะ
อืมก็จะน้อย
ใช่
อืม
คืออย่างอย่างที่บอกไว้ว่าขั้นต่ำอะเขาให้ได้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามีหนึ่งพันห้องอะ จะได้แค่เอ่อเท่าไหร่วะสองร้อยห้าสิบห้อง
อืม
เออ แล้วที่จอดรถคอนโดมันจะเป็นแบบไหนนะ first come first serve
First serve อืม
ก็คือมาก่อนก็
ได้จอดก่อนแต่ถ้าเกิดแบบอยากมีที่จอดประจำของตัวเองก็คือต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะไม่ได้มีทุกคอนโดป่ะเออจะแบบ
เออ ไม่ได้มี
มีแค่บางคอนโดที่สามารถ fix ที่จอดรถได้ก็คือต้องจ่ายเพิ่มรายเดือน
ใช่
อืม
ใช่ แต่มันอยู่ที่การบริหารงานของนิติไง
อืมอืม
มันก็จะมีบางคอนโดที่เหมือนกับว่า เออเขาอาจจะเปิดมานานแล้วอาจจะสองสามปีแล้วแต่ว่าคนอยู่ไม่เต็มอย่างเงี้ย
อืมเขาก็จะให้
ซึ่งตรงเนี้ย ใช่นิติเขาก็อาจจะใช้ในการหาเงิน
อืม
ในการเข้าเป็นส่วนกลาง
อย่างเช่นเป็นการให้จอดคันที่สอง
อะใช่
อืม
เออแต่ว่ามันก็จะมีกฎหมายด้วยนะที่เราไปอ่านมาคือมันก็จะมีกฎหมายด้วยว่าถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามีผู้อยู่อาศัยเยอะ เยอะแล้วอ่ะ เขาสามารถยกเลิกสิทธิ์คันที่สองได้
อืมอืม
มันมีในเรื่องของกฎหมายออกมาที่มันเหมือนกับเป็นคำพิพากษาที่มันมีการฟ้องร้องกันแบบเป็นเคสนานแล้วอ่ะ มันก็เหมือนเป็นแนวทางเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ตอนเนี้ยคันที่สองเนี่ยทำให้คันแรกเขาไม่ได้จอดอ่ะ ก็สามารถที่จะยึดคันที่สองอ่ะที่จอดรถคันที่สองอ่ะคืนได้เลย
อืม
เออ
อืม
แล้วจริงๆมันมีอีกกฎหมายอีกข้อนึงก็คือถ้าคอนโดที่ระดับราคาแบบสิบล้านอัพอะจำเป็นต้องมีที่จอดให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ ซึ่งคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเทียบกับปริมาณห้องนะ สมมติว่า คอนโดเนี้ยกำหนดว่าทุกห้องไม่ว่าจะเป็นห้อง one bed two bed หรือเป็นห้องแบบ penthouse อย่างเงี้ย จะมีได้แค่ห้องละหนึ่งที่จอด
อืม
ก็หมายความว่า ถ้ามีร้อยห้องก็ได้หนึ่งร้อยช่องจอด ต่อให้ห้องคุณจะเป็น two bed อะทั้งที่แบบมันควรจะต้องแบบว่าเฮ้ยจอดได้สองคันอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ จะได้แค่ ช่องจอดเดียว มันอยู่ที่การกำหนดว่ากำหนดแบบไหน
อืมแต่ส่วนใหญ่คอนโดที่ออกมาก็จะชอบแบบว่าถ้าคุณมีสองห้องนอนคุณก็จะได้สองที่จอดรถ
ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีคุณก็ต้องมาแย่งกับคนอื่นอยู่ดี
ใช่ใช่คือมันอยู่ที่ว่าไอ้
อืม
นิติอ่ะเขาจะบริหารจัดการแบบไหนด้วย เออจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่จอดรถแบบ
อืม
fix ไอ้ที่แบบ fix เนี่ยหลายคนน่ะคิดว่าเราซื้อห้องแล้ว สมมติว่าห้องเรา
มันจะ fix ให้
ใช่ สมมติว่าห้องเราแบบเจ็ดสิบตารางเมตรอย่างเงี้ยสมมตินะ
อืม
เออ เราก็ได้ที่จอดรถมาหนึ่งช่อง แล้วก็ได้อีกช่องนึงที่เป็นช่อง fix สมมตินะ สมมตินะ
อืม
เราอ่ะจะต้องจ่ายค่าส่วนกลางในช่องที่ fix เว้ย
ก็คือเพิ่มไปอีก
ใช่ อีกสิบสองตารางเมตร สมมติว่าห้องคุณหนึ่งร้อยตารางเมตร
อ่า
คุณต้องจ่ายเป็นหนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตร
ก็คือเหมือนเขาแบบไปคิดค่าที่จอดในส่วนกลาง
ใช่
โดยที่เราไม่ต้องจ่ายรายเดือน
ใช่ใช่นั่นนี่คือหลายคนไม่รู้
อ่า อ่าอ่า
เออ จริงๆแล้วเราเราแบ่งอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าคอนโดเราใช้คำว่าที่ราคา one bed ไม่เกินสามล้าน หรือเป็นสตูดิโอแล้วไม่เกินสามล้านอ่ะ
อืม
อันนี้เราว่าเป็นตลาด mass ยังไงที่จอดรถร้อยทั้งร้อยอะไม่พอ
อืม
เราสังเกตได้จากปริมาณลิฟต์ก็ได้ ลิฟต์กับจำนวนยูนิตน่ะ เออ อย่างกับบางคอนโดอย่างเงี้ยมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ยูนิต แต่ลิฟต์มีหกตัว สังเกตดูสิว่าอัตราความหนาแน่นของการใช้ลิฟต์มันจะสูงมาก
อืมอืมอืม
อืม แต่ถ้าเกิดว่าคอนโดที่แบบว่า จำนวนยูนิตสักแบบห้าร้อยยูนิตอย่างเงี้ย แล้วแบบลิฟต์มีสักแบบห้าตัวอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าน้อยมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าเราเนื้อเข้าไปหนึ่งร้อยห้องต่อลิฟต์หนึ่งต่อลิฟต์หนึ่งตัว ก็ถือว่าน้อย
อืม
เออ เพราะมันคงไม่มีใครแบบใส่มาแบบหกตัวเจ็ดตัวหรอกอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เออ นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคอนโดที่แบบระดับราคามาแบบสี่ล้าน up ขึ้นไปในคอมเมนต์ของเราอ่ะ ก็คือที่จอดรถอะมันจะเริ่มพอละ
อืม
คือต่อให้แบบว่าขี้หมูขี้หมายังไงอ่ะ ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อย่างเงี้ย อืม หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบ สนใจคอนโดอะลองไปดูของพวกที่เราเห็นบ่อยๆนะคือศุภาลัย เป็นคอนโดที่แบบต่อให้ระดับแบบไม่ต้องแพงมากอะ
ที่จอดรถเยอะ
เยอะต่อให้แบบคุณซ้อนคันไปยังไงก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อ
คือแค่แค่แบบเฉยๆก็ห้าสิบแล้วอะหมายความว่าเก้าร้อยยูนิตของคุณเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบคันอะมีที่จอดแน่
ืม อืม อืมอืม
แต่พอคุณซ้อนคันปุ๊บเนี่ยคุณได้ไปเลยแบบหกร้อยคันอย่างเงี้ยซึ่งเรามองว่ามันเยอะ
อืม
เออ กับคอนโดที่เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มทำใหม่ก็คือเป็น automatic parking
อืม
เอออันนี้เราอะไม่ไม่ได้แบบไม่เคยอยู่คอนโดที่เป็น automatic parking นะแต่ว่าเราเท่าที่เราไปอ่านมาก็คือว่า คอนโดประเภทเนี้ยเราจะต้องใช้เวลาในการรอรถกว่าจะลงมามันนาน
ใช่เราไม่สามารถแบบไปที่รถแล้วก็ออกไปได้เลยแต่เราต้องรอ
ใช่ ถ้าลืมของก็ต้องรออีก
เออใช่มันยากตรงเนี้ยแหละ
ใช่ แล้วมันมีคนบอกว่าถ้าตอนเช้าๆใน rush hour อะ ชั่วโมงเร่งด่วนอะต้องใช้เวลาอย่างน้อยแบบสิบถึงยี่สิบนาทีกว่ารถจะลงมา
อืมก็คือไม่ดีนะความคิดส่วนตัวก็คือแบบไม่โอเค
ไม่ดี ใช่แต่ข้อดีคือมันการบริหารจัดการที่จอดรถในคอนโดมันทำง่ายไง
อืม
ลองนึกภาพดูนะว่าถ้าเกิดว่าคอนโดมัน เอ่อมีปริมาณคนอยู่เยอะอย่างเงี้ยแล้วการทำลานอาคารจอดรถอะมันทำยาก
อืม
การที่แบบคุณไปใช้ automatic parking อ่ะ
มันก็สะดวกมากขึ้น
ใช่อาจจะได้แบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะแต่ก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกมาอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า automatic parking ก็จะมีข้อจำกัดในส่วนของความสูงรถ
อืม
อืมอย่างกับรถรถพวกเราอย่างเงี้ยรถพวกเราสองคนน่ะ ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างกับ
เอาผ่าอย่างเงี้ยไม่น่าได้
เอาผ่านไม่ได้อ่า Accord ไม่ได้
เออ อ่า
เห็นบอก Accord Camry อาจจะแบบเบียดเบียดมากๆเลยอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
คือมันมี
ความกว้างใช่ไหมมันไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของความสูง
ใช่ มันมีบางอันที่แบบว่า บางที่อ่ะ Corolla Cross น่ะไม่ได้
อืม
เพราะ headroom สูงแต่เป็นพวกแบบ
อืมอืมอืม
ซี เอช อาร์ หรือเป็นพวกแบบ เอช อาร์ วี อย่างเงี้ยจอดได้ เออที่ที่แบบไปอ่านๆมานะเออนั่นแหละแต่คือนั่นแหละพอแบบ พอ mindset ของคนซื้อคอนโดอ่ะเขาคิดว่าเขาซื้อห้องหรือเขาเช่าห้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องได้ที่จอดแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องอย่าลืมนะว่า คุณซื้อแค่ห้องนะคุณไม่ได้ซื้อที่จอดรถ
ก็คือคุณได้ที่จอดรถแต่คือคุณก็ต้องมาแย่งคนอื่นเอา
ใช่คือที่จอดรถเขาไม่ได้ขายไงเขาขายห้องเขาไม่ได้ขายที่จอดรถสักหน่อย
อืม อืม ใช่
แล้วว่าเนี้ยคือสิ่งที่แบบหลายคนอ่ะเข้าใจผิดมากๆเว้ย เออคือ เราต้องอย่าลืมนะว่า บางที่อ่ะเขาบริหารจัดการโดยการให้ มันมีแบบ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
อืมบางที่จะให้แบบว่ารถยนต์คันหนึ่งมอไซค์คันหนึ่งหรือแบบบางที่ก็จะแบบคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่ ใช่ อืม ซึ่งตรงเนี้ยมันมีผลกระทบตามมาหมด
ใช่ใช่
อย่างเช่นบางที่อย่างเงี้ยให้รถยนต์ ได้แล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นคันที่สองโดยที่ต้องเสียเงินเพิ่มอย่างเงี้ย
อืม
อ่ามันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า อ่าเงินที่จ่ายเป็นคันที่สองอ่ะเข้าสู่ส่วนกลางเข้าสู่นิติ
อืม
แล้วเวลาที่เวลาที่เหมือนว่าเราต้องไปบำรุงแบบรักษาค่าส่วนกลางอ่ะ เออมันจะได้ประหยัดเงินมากขึ้น
อืม
ไอ้กับคอนโดเราอย่างเงี้ยเราเราเคยพูดพูดหน่อยแล้วว่าอย่างกับคอนโดเราอย่างเงี้ยมีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก แต่ว่าเขาก็เก็บค่ามอเตอร์ไซค์ก็จอดเขาถือว่าแพงนะ แต่ว่าเดือนหนึ่งได้ประมาณแบบสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ ปีหนึ่งก็ห้าแสนหกแสนอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คนอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเลขดูเยอะมากแต่พอเวลาที่เราต้องไปคิดว่า ต้องไปบำรุงส่วนกลางอ่ะสระว่ายน้ำต้นทุนก็สูงอยู่แล้วนะค่าฟิตเนสค่านั่นค่านี่อย่างเงี้ยค่าองค์ค่าแอร์อย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่พอก็ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
เออหลายคนอ่ะชอบคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบต้องนั่นต้องนี่ด้วยแต่ต้องอย่าลืมนะว่าบางทีคอนโดที่เราอยู่อ่ะ มันมีส่วนกลางไงหรือหมู่บ้านจัดสรรยังไงก็ตามมันก็ต้องโดนเก็บค่าส่วนกลาง
อืม
ถูกปะ
ใช่
เพราะว่าอะไรมันมีมันมีสิ่งที่แบบว่าเป็น facility ให้คุณได้ใช้ไงเออเขาก็ต้องมีการบำรุงรักษา
มันจะต้องเออมันต้องมีการบำรุงรักษาอะไรเงี้ยยิ่งคอนโดที่แบบว่าส่วนกลางใหญ่ๆ
เออ
ฟิตเนสเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือแบบสระว่ายน้ำยาวมากอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะแบบค่าบำรุงรักษามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่
เออ
ยิ่งนานมันยิ่งโทรมด้วยไงคอนโดอ่ะ
ใช่ใช่
เออพอไปพออายุอาคารมันเข้าปีที่ห้าจะเริ่มเห็นสภาพชัดแล้วว่าคอนโดไหนที่เริ่มเก็บค่าส่วนกลางไม่พอเราก็เริ่มเห็นว่าทำไมสี <coughs> ทำไมสีมันซีดทำไมมีรอยแตกทำไมเขาไม่แก้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยนะเว้ย
ใช่ใช่
เออเราอ่ะเคยแบบไปยืนอ่านอ่านเวลาค่าที่เขาทาสีคอนโดอ่ะ บางที่อ่ะค่าทาสีอ่ะเป็นหลักแสนเลยนะเพราะมันมีค่าความเสี่ยงของคนที่เขามาทาสีด้วยนะ
อืม
เราต้องอย่าลืมนะว่าแบบคอนโดบางทีค่าทาสีจะแบบเกินไปแบบสองแสนสามแสนเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ แล้วแบบมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่า จะมาแบบทำทีเดียวเสร็จเขาต้องแบบนัดคิวต้องทำนั่นทำนี่ด้วยไงเอออย่างเงี้ยเออเออเออประมาณนั้น
อืม
ก็อยากจะพูดให้ฟังเฉยๆเพราะมันมีบางคนที่เราคิดว่าเข้าใจผิดว่าซื้อห้องซื้อคอนโดแล้ว ต้องได้ที่จอดรถ
อืม
แต่เราว่าปัญหาเนี้ย มันเกิดขึ้นกับคอนโดที่ราคาไม่เกินสามล้านแหละ
อืม
พอมันสามล้านอัพขึ้นไปเป็นสี่ล้านอะเราว่าสี่ล้านจะเริ่ม ไม่มีปัญหาละ
อืมอืม
อืมจริงๆเราคิดอย่างนี้เลยว่าถ้าคอนโดของคุณ ไม่ใช่เป็น low rise ที่เป็นแปดชั้นอะ เออแล้วแล้วเหมือนกับว่าราคาไม่เกิน สามล้านห้าตีไปเลยอย่างนี้แล้วกันนะเกิดปัญหาแน่ๆส่วน low rise ยังไงก็เป็นปัญหา ไอคอนโดแปดชั้นอะปัญหาจะเยอะอยู่แล้วเพราะว่าปัญหาที่จะลดคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำชั้นใต้ดินอะ
อืม
ก็จบเลย
ก็คือไม่พอใช่
หรือไม่ทำอาคารจอดรถแยกต่างหากอะก็ ก็ไม่พอ
อืม
เพราะจอดได้แค่ใต้อาคารไง
อืมจริง
เออเออ เพราะจริงๆมันต้องมองถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยการจอดรถรอบอาคารอย่างเงี้ยเออฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีแผนจะซื้อคอนโดอ่ะเราคิดว่าควรดูเปอร์เซ็นต์ ของที่จอดรถก่อนดีกว่า
อืมนะถ้าไปซื้อแพงมันก็คงไม่ไหวหรอกเพื่อที่จอดรถอะ
ใช่ใช่
คนส่วนใหญ่ก็คงจะเลือกที่จะไปแย่งที่จอดรถเรามากกว่าแล้วก็ไปบ่นเอาทีหลัง
อืม ซึ่งมันก็แก้อะไรไม่ได้นึกออกปะเออ
อืมก็ได้แค่บ่นอืม
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้น เราคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์ที่ดีคือประมาณห้าสิบ
อืม
แต่ก็ยากหน่อย เอาเอาง่ายคือถ้าคือคุณซื้อคอนโดแพงอ่ะทุกอย่างจบ
อืม
อืม เอาง่ายคือมันก็ตามที่ปริมาณเงินที่เราจ่ายไง
อืมอืม
เหมือนบ้านจัดสรรหรือบ้านอะไรที่เราซื้ออ่ะ ลองนึกภาพดีถ้าเกิดเราซื้อบ้านจัดสรรในราคาแพงเงี้ย เราก็จะมีที่จอดรถเยอะเหมือนกัน
อืม
เออ ถ้าเกิดเราซื้อถูกอาจจะแบบได้แค่คันหรือสองคันที่แบบพอดีเป๊ะมากๆเงี้ย แต่พอคุณแบบ ราคาบ้านของคุณมันเริ่มแบบไปแบบห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านอย่างเงี้ย เราก็เริ่มเห็นว่าไซส์บ้านกับทำเลเนี่ยมันก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะประมาณนี้แหละ
อืมประมาณนี้
ก็โอเคครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้บ่นให้ฟัง ไปละ
มาบ่นจริง
บ่นจริงๆบ่นจริงๆ ไม่ก็ให้ความรู้ อื
ๆโอเค
ม ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ